สวัสดีครับทุกท่านไทอุดรมาแล้วเด้อ ตอนนี้พี่ๆ ทีมช่างเพื่อนก็เตรียมพร้อมแล้วครับ นี่ รถก็มาเรียบร้อยแล้วเราก็จะเริ่ม ลงมือเทพื้นกัน มาแล้ว บ้านเรา อยู่ที่ไหนก็ไม่สุขใจเท่าบ้านเรา มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอาอีกน้อยหนึ่งมันยานมันบ่ไหล
กำลังจัดระเบียบ เอ ทีมช่างก็เตรียมพร้อมพร้อมแล้วนะครับ เอาเลยเด้อบาทนี้เด้อ ลุย รถล้อลงไปล้อหนึ่ง มาแล้วจ้า ดูเครื่องสระน้ำเรา คุณนะ นี่มาแล้ว เตรียมพร้อมแล้วนะครับ เมื่อวานเมื่อวานยังเป็นแมคแมคโครอยู่เลยวันนี้เป็นเครื่องสระน้ำซะแล้ว
วันนี้เป็นรถตัก
วันนี้เป็นรถตักพิเศษนาเพียงเรา นี่มาแล้ว นี่พี่ช่างก็เตรียมตัวนะครับ เห็นแล้ว
เป็นรถดำมือ
เมื่อนเป็นรถดำ <laughs> สงสัยสงสัยจะเป็นรถดำละเมื่อน มาแล้วมาแล้ว เมื่อวานเพื่อนขุดท่อคนเดียวนะเมื่อวานน่ะ ไวมากแป๊บเดียวเอง พี่พี่ช่างอีกคนนึงโอ้เสียดายไม่ได้ขุดกับเพื่อน เพื่อนขุดเสร็จก่อน นี่เราต้องหลบเพื่อนก่อน เอาแล้ว บ้านเรากำลังจะ มีพื้นแล้วเด็กๆก็จะได้ อยู่ในพื้น โอเค เทพื้นลานก่อน เทพื้นบ้านก่อน พื้นลานก่อนนะว่าโอ้ยผู้ใดพาว่า ช่างก็เพื่อนก็เตรียมตัวแล้ว เอาเลย ทีนี้ก็พร้อมแล้ว ไปละทีนี้เริ่มแล้ว ไปแล้ว ไหลไม่ไหลไหลไม่ไหล เด็กๆรอแป๊บนึง เดี๋ยวจะได้มีที่วิ่งเล่นเด้อ นี่พี่ๆก็บุก งานทั้งวัน โอเค ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าเทเสร็จเดี๋ยวพี่เพชรจะถ่ายคลิปให้ดูเด้อ ไปแล้ว บ๊ายบาย